สวัสดีท่านคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Achi กันนั่นเองครับ ซึ่งในวันนี้เราจะมารีวิว mod แอนิเมชันท่าทางที่กำลังฮิตๆอยู่นะครับ ใช่ครับ mod นี่เลยครับ ใช่แล้วครับ เป็น mod Achi Sub หนึ่งจุดสาม ซึ่งเป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับ เท่าที่เคยดูและเคยเจอมาครับ น่าเป็นเวอร์ชั่นใหม่ครับ ซึ่งสิ่งที่ถูกเพิ่มเข้ามาก็คืออ่าแอนิเมชันของค้อนครับ ซึ่งในอัปเดต หนึ่งจุดสอง จะไม่มีนะครับ อ้าว เดี๋ยวผมพาไปดูครับ นี่ อ่า ผมจะทำการเสก Iron Golem ซึ่งแอนิเมชันตอนเราถือไข่มีด้วยนะครับ อ่า เสกมา Iron Golem ก็มีชีวิตชีวามากขึ้น อ้าว ดูดูดูแอนิเมชันตอนตกแล้ว ฟาดแบบนี้เลยครับ ซึ่งบอกเลยว่ามันทำให้การเล่นสมจริงขึ้นมาก ดูฟาดปึ้งแบบนี้เลย อ่า ซึ่งสิ่งต่อไปก็คือปีกครับ ผมไม่รู้ว่าปีกมันอัปเดตอะไรเพิ่มมาไหมครับ เดี๋ยวผมโชว์ให้ดู โอเค มา อ๋อ ตอนบินก็ประมาณนี้นะครับ ตอนบิน ปึ๊บ นี่ หล่อเท่ครับ อืม อ่า เอียงซ้ายเอียงขวาได้ตามที่ต้องการเลย ปึ๊บ โอเค ปีกก็มีประมาณนี้ครับ สิ่งต่อไปที่ผมจะรีวิวนั้นก็คือ trident ครับ ซึ่งใช่ เป็นอาวุธที่ผมชอบที่สุดในเกม Minecraft แล้วครับ ปึ๊บ ตอนปาประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะทำการ enchant ปากลับนะครับ ว่ามันเป็นยังไงและมันจะเท่แค่ไหน ไปดู และนี่คือ แอนิเมชันตอนวางตัว enchant และตัวอักษรมันค่อนข้างจะสวยพอสมควรเลยนะครับทุกคนดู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  <coughs> อ่าทำการ enchant เลย โลโยตี้ไม่โลโยตี้ ปึ๊บ อ่า ดูดูดู ปึ๊บ ต่อมา ปึ๊บ โอ้ เท่จัด อ้าว ตอน ถ้าเกิดผม enchant ตอนที่มันแบบพุ่งใต้น้ำได้เป็นยังไงไปดู แล้วก็ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับสิ่ง เอ่อ trident ที่จะต้องใช้ตอนฝนตกหรือว่าตอนอยู่ใต้น้ำนะครับ อ่า เดี๋ยวผมโชว์ให้ดู โอเค มาละ ปึ๊บ อ่า ประมาณนี้ครับ อันนี้ผมใส่ปีกไว้อยู่นะครับ ซึ่งมันจะเท่แค่ไหนไปดู ปึ๊บ กางปีกปึ๊บมา สมจริง แล้วก็ทำการพุ่ง นี่ มีการหมุนตัวด้วยนะครับทุกคน ซึ่งเป็นปกติของไทเทนอยู่แล้วครับ ซึ่งการทำการลง mod เนี่ยจะทำให้เรารู้สึกเหล่ท่อและหล่อเท่มากขึ้นนะครับทุกคน อ่า ก็ประมาณนี้เลย เอาละครับ สิ่งที่จะรีวิวต่อไปนี้ก็คือการแอนิเมชันการปาขวดครับ ปึ้ง อ่า ดู นี่ นี่ มันจะทำให้เรารู้สึกสมจริงมากขึ้นนะครับ ซึ่งมันเป็นแอนิเมชันเดียวกับการปา snowball เลย เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูครับ snowball นี่ snow golem อ่า เห็นไหมปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ มันให้แบบมันให้บรรยากาศที่สมจริงมากขึ้นนะครับ นี่ ดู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 อ่า นี่ ปึ๊บ ซึ่ง ซึ่ง mod ใน mod เนี้ยมันมีความสมจริงอย่างหนึ่งก็คือ ไอ้ snowball เนี่ย ไอ้ snowman เนี่ย มันอะมีแอนิเมชันท่าทางทำให้มีทำให้ดูมีชีวิตชีวามากขึ้นอะทุกคน ซึ่งเป็นอะไรที่ผมค่อนข้างจะชอบเลยนะครับ <laughs> ทุกคนดูมันดิ ยิ้มเลย โอเค สิ่งที่ผมจะรีวิวต่อไปนี้ก็คือ นั่นก็คือไข่ monster ครับ ใช่ครับ นี่ครับ monster จะดูมีชีวิตชีวามากขึ้นครับ นี่ ก็ประมาณนี้เลยครับ นี่ อย่างไอ้เจ้าตัวเนี้ย มันจะแบบห้อยดาบไว้ แล้วก็ทำเหมือนตัวเองให้หนักครับ ปึ๊บพี่ iron golem ก็เหมือนกันครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมรีวิวไม่หมดก็ต้องขอโทษด้วยครับสำหรับคลิปในวันนี้มีแค่นี้ครับ หากผิดพลาดประการใดขอโทษขอขอขอโทษไว้ณโอกาสนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย เจอกันเจอกันต่อไปในคลิปต่อไปขอบคุณครับ